ต้อนรับสู่ Assassin's Creed อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง ก็ไปทำ mission ลูกๆใช่ไหม ก็จุดนี้ครับท่าน จึงก็โรยซะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกแล้ว
Mentor!
แต่จะ บ่นนิดหน่อย
Mentor, you must hurry! One of your assassins is in grave danger.
Where?
The Grand Bazaar. The Templars have cornered your den master there since morning.
Grave danger.
Grazie.
เฮ้อ แต่ลูกนะครับ อยู่ในอันตราย ก็ต้องรีบหา รีบไปช่วย ก็มีเวลาจับ ก็ให้หาลูกภายในหนึ่งนาทีนะ ใครมาติดวะฮะ อยากกลับบ้านหาพ่อไง อาเธอร์ ก็ หนึ่งนาที หนึ่งนาที ชุบ ลูกพ่อ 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 อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ นั่นไง ลูกพ่อ ก็ไปช่วยลูกพ่อ ไม่ต้องติ้ง เนี่ย จัดการลูกฉันเอง <laughs> แกไม่ต้องมายุ่ง <laughs> อะไร
Are you safe, friend?
นักหนา
There are Templars everywhere, Mentor. It seems I have a bounty on my head.
Then we should turn the tables. Flee here and draw them out into the open.
Evet, Mentor.
เอเบ็ด ชิบชิบชิบ เอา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  แย่แล้ว ไปรอด้วย
What the? Get the bastard!
หาดีไหมหาดีไหม เออสับสนทางเพศเรียบร้อย หนักหนา เอา โอเค ก็รีบวิ่งสิ เห็นไหม ก็แบบนะ ไม่หือไม่อือครับ เฮ้ย ฉันตีก่อน นี่ ไม่มีมารยาทนี่หว่า ปาบเขาให้ อะไรอะไร ไม่ต้องมาลวน อ้าว เสียงหายไปไหนเนี่ยฮะ อะไรนักหนาเนี่ย เสียบแล้วไม่มีเสียง เสิร์ฟให้
Find the assassin and bring that rat to justice!
เอา จึง <laughs> เสื้อไป อะไรอะ sound effect ไปไหนเนี่ย <laughs> อะไรวะ
You assassins are a plague on the hope of humanity, tearing down every edifice of progress we manage to build.
เราก็ไม่ได้ปิดนะ
Given enough time,
แบบเสียแบบ ไม่มีเสียงแบบเงียบกริบ
I could have delivered my people into the arms of the Templars, but no more.
หมอนี่พูดแบบว่าเหมือนไม่เจ็บไม่ปวดครับท่าน <coughs>
Leave this life in peace.
นะไปสู่สุคติเถิด <laughs> จึง อ้าว เฮ้ย มันสับหัวโลโก เอาอันนี้ไปรับประทานซะ ไม่ต้องเต็ง <laughs> หมันไส้ ง่ายดีนะฮะ แล้วก็เหลือแต่ขวานนะ เอ้ย นี่มันซอกแซก เดี๋ยวจะได้หยิบขวานนี่มาสับซะเลยเนี่ย <laughs> โอเค เออ อะไรอะ sound effect หายเฉย เหล็กเหล็ก แต่ดนตรีนี่แหมแบบว่านะ ภูมิใจเสนอมากดนตรี ทึมทึมแต่ sound effect ไม่มีครับ เอา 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 ชอบโยนนะ โอเค เอาหลีกสิ ตึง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  เห็นไหม ดนตรีดังจนจำได้แล้วจังหวงจังหวะกะ นะ ชัตเตอร์ ชัตเตอร์ ดีนะที่เราไปขายไอ้วัตถุดิบกับพิริเรสก่อนหน้านั้น ก็เข้าไปในห้องเวิร์กช็อปของพิริเรส แล้วก็นะไปคุยกับหมอนั่น แล้วก็จะมี เออมีมีมีเมนูใช่ไหมซื้อของอะไรเงี้ยซื้อแบบพวกวัตถุทำระเบิดต่างๆ แล้วก็มีแบบขายของเกี่ยวกับระเบิด ก็ ถ้าถ้าสมมติว่าอันไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย แล้วก็ไปขายกับหมอนั่นได้ แล้วบางอย่างก็แบบมันก็นะแพงตัวละแบบสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยแล้วเราแบบ มีเยอะก็ขายไปซะ ไม่ต้องเก็บงกเก็บเอาไว้ แปะอะไรนักหนาเราอ่า เห็นลงนิดดื้อจริงๆโอ้ เลขสวยเลขประจำสัปดาห์ เลขท้ายสามตัว มีไหม <laughs> เลขท้ายสามตัว ไม่เคยเล่นครับ นะลุงก็นะ ยิ่งแก่ยิ่งดื้อนะ น่าโมโห โอเค ไปที่เทอร์เนอร์ เกตมา จริงๆเขาบอกครับท่าน <laughs> เขาแอบสารภาพว่าเมื่อกี้ mission เมื่อกี้นะที่ฟูซิงต้องหาลูก เดี๋ยวจุดต่อไปตรงไหน หานะแบบลูกที่นะ กำลังเดือดร้อนภายใน ภายในนาทีหนึ่งนาทีใช่ไหมก็ มี fail ครั้งแรกก็ fail ก็เพราะว่าไอ้ตาลงนะคะ ไม่ยอมกระโดดเข้าไปในช่อง <laughs> ในช่องหน้าต่างอันนั่นแหละ ตรงหลังคา ไปเอ๊ะทำไมไม่โดดเข้าไปแล้วก็แบบพยายามกดให้ถูกหลักอนามัยแล้วนะ ไม่ใช่ กดให้ถูกหลักสากล อ่า นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่ไม่เข้าสักที ก็กระโดดแบบไปตรงขอบอะ มันจะมีแบบ จะมีแบบเป็นอะไรนะ วงกบยื่นๆออกมาอะไรเงี้ย ตรง ตรงขอบหน้าต่าง กระโดดแปะ กระโดดจับมับ จับมับ คือไม่เข้า ไม่เข้าไปในช่องสักทีว่าง่ายๆ แล้วก็แป๊ว อ่ะ ก็แบบ อะไรของแก ไอ้ลุงแก <laughs> เฮ้ย คนเยอะอีกแล้วอะ เออ ไม่โดนเราเลยอ่ะ ผลักเรามั่งดิ อยากโดนผลักอ่ะ ไม่ยอม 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 ทางนี้ ชุบ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ทางนี้ ชุบ <laughs> เออ สนุกอ่ะ ชอบอ่ะ I love go <laughs> เออ ตลก เอา โอเค โอเค อ่ะ คนดูไว้นี่เส้นตื้นนะ ขำตลอด เล็กๆน้อยๆก็ขำ <laughs> ก็มันตลกอ่ะ โอ้ ว้าว วิงวิง เจ๋ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อีคนนี้นะ ที่บอกว่า ดูคนทำ walkthrough ใช่ไหมที่แรนดอมมาเนี่ย ก็มีประมาณ สามสี่ รายได้ จุ๋ย โอเคไหมตอนนี้ต้องเกี่ยวไว้ ลืมลืม ก็ ไปขึ้นสิครับ ก็เล่นนะ แบบว่าวิ่งแบบเสร็จที่หนึ่งใช่ไหม วิ่ง ทับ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 ยังว่าไปอีกที่หนึ่ง แบบ ไม่มีหยุด ไม่มีหย่อน ก็โอเค ก็คงแบบนะ แบบทำ walk through อะไรอย่างงี้ก็ห้ามเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย เอา <laughs> ดูท่า เฮ้ย โอเค <laughs> แต่แบบว่านะ การโชว์รายละเอียดของเกมอะไรเงี้ยอาจจะแบบเออให้แบบคนดูแบบเออได้เห็น เออตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แล้วแต่ความคิดบางคนนะ <laughs> บางคนอาจจะ เออหรรษาบันเทิง แต่บางคนอาจจะแบบเบื่ออะไรเงี้ยปิดเลิกดูเชอะ ทำอะไรของเองอะไรเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เห็นตรงนั้นไหม วิงวิงอ่ะ ไม่ใช่วิงวิงเป็นเอ่อ บนเรือ บนเสากระโดงเรือมีแบบเหมือนจุดอะไรสักอย่าง คล้ายๆกับจุดพวกนี้ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกพ่อกำลัง กำลังแสดงตัวอย่างอะไรให้ดู ให้ผู้ชมดู เอ้ามันเหมือนเหมือนเหมือนยอดยอดไอ้เนี่ย <coughs> ยอดจุด viewpoint ที่แบบว่าให้ไปหาหนังสือใช่ไหม แต่ว่าบนบนเสาเรือนี่มันเคยมีด้วยเหรอ <laughs> ไม่มีนะ เท่าที่จำได้ไม่มีนะ อ่า นะ อยากรู้อยากเห็นเลย <laughs> เดี๋ยวเสร็จนี้ไปดูดีกว่า กิ๊ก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 โอเค งั้นลุยนี่กันละกัน มีอะไรครับท่านทั้งหลาย
Please, you must understand.
เอ๊ะ เดี๋ยว ท่า
I did not go to the Templars. They came to me, threatening me with violence if I did not comply with their demands.
Which are what exactly?
He pays money to the merchants in assassin districts to keep prices artificially high, hoping this will turn public opinion against us.
So what do we do with you, Theodoros Komnenos? Are you any use to us at all?
ชื่อน่ารัก
I can take you to the Templar enforcer. He's an African named Ducas.
อ้าว
He's the man in charge of running this racket.
ไม่เป็นไร หรอก ดูโลกสั่น
Bene. Lead us there. We will do all we can to keep you safe.
โอเค อันนี้ก็นะ ก็นะ เรื่องราวของเขาก็อะไร ถ้าได้อ่านก็คงนานแล้วก็ อันนี้ก็ฟูดซิงก็คือ ก็ห้ามไม่ใครเห็นจนกว่าจะมีการ meeting กัน แล้วก็ต้องตามหมอนี่ แล้วก็ต้องห้าม ให้หมอนี่รู้ตัวด้วย เอ้า อ่ะ อ่ะ
The Templars' coffers are deep.
อะไรหนักหนาวะ
I've always had a difficult time competing on that score.
When you champion the poor and powerless, you take on sacrifice.
แล้วมันก็จะเข้าไปในหมู่ของนะ Templars ทั้งหลาย
Better to be poor than wrong, is that it?
That's it เดี๋ยวเดี๋ยวลุงยังมีเงินอยู่ในมืออยู่เลย ลงมาจากอะไรสักอย่าง